คุณเคยขับรถคนเดียวท่ามกลางฝนตกตอนดึกๆ ไหมครับ เส้นทางข้างหน้ามืดสนิทจนใจเริ่มสั่น ง่วงก็ง่วง นาทีนั้นขอแค่มีที่นอนเพื่อพักสายตาก็พอแล้ว แต่คุณจะแน่ใจได้ยังไง ว่าโรงแรมที่คุณเลี้ยวเข้าไปพักนั้นไม่มีผี คุณน้ำเล่าว่า คืนหนึ่งฝนตกหนักมาก น้ำขับรถผ่านเส้นทางสายรองที่สองข้างทางมืดแทบไม่มีไฟข้างทาง จนไปเจอโรงแรมเก่าๆ แห่งหนึ่ง ป้ายไฟนีออนสีแดงกระพริบติดๆ ดับๆ เขียนว่าโรงแรมมิตรภาพ ที่ล็อบบี้เงียบกริบ มีเพียงเสียงแอร์เก่าๆ ดังหึ่งๆ น้ำกดกระดิ่งเรียกพนักงานทีหนึ่ง กริ๊ง ชายแก่คนหนึ่งเดินออกมาจากเงามืดหลังเคาน์เตอร์ แกไม่สบตาน้ำเลยสักนิด ยื่นกุญแจห้อง 305 ให้ ก่อนน้ำจะเดินไปขึ้นลิฟต์ แกพูดสวนขึ้นมาเบาๆ ว่า เข้าห้องแล้วล็อกกลอนให้แน่นนะ แล้วอย่าเปิดม่านล่ะ เดี๋ยวจะนอนไม่หลับเอา ภายในห้องเย็นเฉียบ น้ำพยายามข่มตาหลับ แต่แล้วน้ำก็ได้ยินเสียงครืด ครืด ดังมาจากระเบียงข้างนอก เหมือนคนลากของหนักๆ วนไปมา น้ำพยายามคิดว่าเป็นเสียงลมพัดกิ่งไม้ แต่มันไม่หยุดครับ จนน้ำทนไม่ไหว เดินไปแง้มม่านดู ข้างนอกนั่น น้ำเห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่งยืนนิ่งอยู่ตรงระเบียงห้องข้างๆ เธอหันหลังให้น้ำ แต่หัวของเธอกลับเอียงพับลงมาพาดที่บ่าในองศาที่ผิดธรรมชาติ น้ำรีบถอยออกมาจากม่านทันทีด้วยความกลัว แต่พอกลับมาที่เตียง น้ำก็เหลือบไปเห็นกระจกบานใหญ่ที่ปลายเตียง ในกระจกนั้น น้ำเห็นผู้หญิงคนเดิมยืนซ้อนอยู่ข้างหลังน้ำ ตาของเธอเบิกกว้างจ้องมาที่น้ำ ที่คอมีเชือกรัดจนเนื้อเขียวคล้ำ และปลายเชือกเส้นนั้นมันพาดขึ้นไปผูกโยงอยู่กับพัดลมเพดานห้องของน้ำ น้ำรีบคว้ากระเป๋าและกุญแจวิ่งออกมาจากห้องอย่างไม่คิดชีวิต จังหวะที่กำลังจะก้าวขาขึ้นรถ ลมเย็นวูบหนึ่งพัดมาปะทะที่ต้นคอ พร้อมกับเสียงกระซิบที่เบาจนน่าขนลุก ดังขึ้นที่ข้างหูว่า บอกแล้วไงว่าอย่าเปิดม่าน น้ำเหยียบคันเร่งหนีจนมาถึงปั๊มน้ำมัน น้ำนั่งหน้าซีดสั่นอยู่ที่ม้านั่ง จนพี่คนขับแท็กซี่คนหนึ่งเดินเข้ามาทัก น้ำเลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟัง พี่แท็กซี่นิ่งไปพักใหญ่ก่อนจะบอกน้ำว่า น้อง โรงแรมนั้นน่ะ มันปิดตายไปเป็นปีๆ แล้วนะ ห้องนั้นที่น้องว่าน่ะ ลูกสาวเจ้าของโรงแรมเขาผูกคอตาย พ่อเขาเสียใจมากจนเสียสติ สุดท้ายก็ยิงตัวตายตามในโรงแรมนั้นนั่นแหละ น้ำได้แต่นั่งอึ้งครับ พอก้มลงมองกุญแจห้องพักที่ยังกำแน่นอยู่ในมือ กุญแจดอกนั้นมันกลับกลายเป็นเพียงเศษไม้เก่าๆ ที่มีคราบเลือดแห้งกรังติดอยู่เท่านั้นเอง คุณเคยเจอเรื่องราวคล้ายๆ กับน้ำไหมครับ ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ